เมืองไทยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งที่มีความงดงามชวนฝัน และชวนให้เราได้ตกหลุมรัก และบางที่อาจยังไม่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากนัก ครั้งนี้จะพาไปสัมผัสกับประสบการณ์สุดอัศจรรย์ ซึ่งเชื่อว่าจะสร้างความประทับใจและเชื่อมความสุขกับการท่องเที่ยวให้คุณ Happy Link Thailand's Dream Destination เชื่อมความสุขกับปลายทางแห่งการท่องเที่ยว ไป happy กับเส้นทางท่องเที่ยว The Royal Route ที่จะทำให้คุณได้ย้อนอดีตไปในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้ลงเรือชมแม่น้ำปิง ภิรมย์นาวา จิบชา Afternoon Tea ที่เชียงใหม่ ไป Happy Link Thailand's Dream Destination กับการท่องเที่ยวแบบพริบพรีภิรมย์ ชิมขนม อาหารชาววังที่จังหวัดเพชรบุรี ผ้าไทยก็สร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยวได้เหมือนกัน ผ่านงานคราฟต์และคราม
เฮากุมภามาฮอมเจ้า
ที่สำคัญที่นี่ได้ GI สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อีกด้วย สายแฟชั่น ถ้าได้ซื้อได้ลองแล้วจะชอบ
ผ้าโขมพัดสวยไหมคะ
สวยมากค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งผ้าไทยที่เชื่อมความสุขในงานคราฟต์และคราม อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่เอง ผ้าโขมพัดเป็นผ้าพิมพ์ลายสัญชาติไทยที่ทำด้วยมือ และมีความละเอียดของลวดลาย ที่สำคัญเรายังสามารถไปดูขั้นตอนการผลิต และได้ลงมือพิมพ์ลายเองอีกด้วย ทั้งสวยทั้งเก๋แบบนี้ นี่แหละสวรรค์ของคนรักผ้า ความสุขที่เชื่อมกับอัตลักษณ์ความเป็นไทย นั่นก็คือประเพณีวัฒนธรรมอันสวยงาม อย่างงานบวงสรวงองค์พญาศรีสัตนคราช จังหวัดนครพนม ที่นครศรีธรรมราช ก็มีประเพณีเชื่อมศรัทธากับความสุข ผ่านอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของไทยเช่นกัน สิ่งที่เชื่อมความสุขให้กับนักท่องเที่ยว คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของอาหารการกิน แต่จะกินก็ต้องกินของที่สะอาด ราคาไม่แพง รสชาติอาหารอร่อย ถ้าจะให้แซ่บก็ต้องอุบลราชธานี ที่การันตีด้วยมิชลินไกด์ที่มีทั้งอาหารเวียดนาม และอาหารอีสานรสจัดจ้าน
ขนมเส้นที่อุบลแซ่บอีหลี
ที่จันทบุรีก็มีเมนูเส้นที่อร่อยไม่แพ้กัน นั่นก็คือเมนูผัดเส้นจันทร์ เมนูเส้นที่เหนียวนุ่ม จนทำให้นักท่องเที่ยวชื่นชอบมาก อีกหนึ่งเบื้องหลังความอร่อยของเมนูพื้นถิ่นจังหวัดจันทบุรี นั่นก็คือกระวาน เครื่องเทศที่มีกลิ่นหอมแรง นำมาทำต้มยำก็ได้ เมนูอื่นๆก็ให้รสชาติดี อร่อย เผ็ดร้อน ชวนให้หลงไหล ออกไปหาความสุขให้กับชีวิต เชื่อมต่อเส้นทางท่องเที่ยว กับไลฟ์สไตล์ตัวเองอย่างที่ใจต้องการ ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางเพิ่มสีสันกับการใช้ชีวิต ลองออกไปดู ไปพิสูจน์ ไปสัมผัส ไปรู้สึกถึงความสุขของการท่องเที่ยวในเมืองไทย ด้วยตัวคุณเอง The Link Local to Global การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย